สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ วันนี้ก็วันที่ 3 มกราคม 2565 แล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดีนะครับ พอดีเมื่อเช้าก็ได้ฟัง SoundCloud ของบอสพรนะครับ ก็ได้ความคิดหนึ่งว่าเราต้องมาแชร์กันอีกแล้วนะครับ คำพูดที่ว่า 3 วันดี 4 วันไข้ ชั่ว 7 ทีดี 7 หน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เพื่อนๆคงได้ยินคำนี้มานะครับ เช่นเดียวกับผมนะครับ มันสอให้เห็นว่าชีวิตนี้ มันมีขึ้นมีลง เราถูกปลูกฝังให้เชื่อแบบนี้มานะครับ มีชีวิตแบบลุ่มลุ่มดอนดอน ผมมาฟังSoundCloud เมื่อเช้านี้ผมว่าเอ้ย บอสพรก็บอกว่า พลังความคิดเนี่ย mindset เป็นพลังแห่งยิ่งใหญ่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ วันนี้ เรามาเปลี่ยนแปลง mindset กันให้ได้นะครับ ว่าเราต้องเลิกเชื่อตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปว่า ตั้งแต่เราเจอหน้ากันนะครับ ชีวิตนี้เรามีแต่ขึ้นไม่มีคำว่าลง มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีผู้บังคับบัญชาที่ดี มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี เราดีหมดทุกอย่างนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนได้ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านๆมามันไม่ใช่ นะครับ เราต้องเปลี่ยนได้นะครับว่า เรา ต้องดีมีดีๆนะครับในสิ่ง นะครับ ก็วันนี้ก็คง ได้แง่คิดไปนะครับ ไปสั่งสอนลูกหลานไปให้แนวข้อคิดแนะนำลองไปทำดูครับ ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ มันเป็นพลังนะครับ เหมือนกับที่เราเชื่อเรื่องพลังจักรวาล เราเชื่อในสิ่งที่ดี มันจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีๆนะครับ เราต้องมั่นใจใน mindset ของเราว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไปทดลองกันทำนะครับ ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล สวัสดีครับ